สวัสดีครับ พบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ทอดปลาทูกินข้าวแลงนะครับ ก็ได้จังหวะทอดปลาทูพอดีเลยครับ ผมก็ เลยอยากจะมาแนะนำนะครับ วิธีการดูปลาทูนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ สังเกตง่ายๆครับผมไม่ยากครับผม นี่ครับนี่ครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมีย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียครับผมเนี่ย ตัวเมียสังเกตปากนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้แน่นอนครับ สังเกตปากครับ เนี่ยตัวเมียนะครับ มันจะบ่นเก่ง มันจะด่าผัวมันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมียน้อยนะครับ น่าจะเป็นเมียน้อยนะครับ ปากมันอ้าผมบ่นเก่งนะครับ ด่าเก่งด่าผัวอย่างงุ้นอย่างนี้นี่ตัวเมียเลยครับนี่ท้องด้วยครับผมกำลังท้องโอ้โหกำลังบ่นเก่งเลยครับผม นี่ครับนะบ่นให้ผัวครับผม นี่ผัว ปากไม่อ้าแล้วครับผม ปากหุบหุบปากเลยโอ้โหเถียงไม่ได้แล้วครับผมโอ้น่าสงสารจริงๆครับ ชีวิตเหมือนลุงเอ็กพาแซบเลยนะครับโอ้โหใครเจอแบบนี้นะครับ นี่แหละครับไม่ยากครับผมวิธีสังเกตปลาทูว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ดูตัวผู้ครับผม หุบปากครับผมหุบปากอย่างเดียวฟังอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเมียก็จมบนไปนะครับโอ้ยเมียน้อยเสริมอีกต่างหากครับผม นี่ครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ การดูว่า ปลาทูเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับโอ้น่าสงสารเหมือนลุงเอ็กพาแซบเลยครับผม